ช่วงถามพันทิป Antonio ตอบให้นะครับ มีคนเขาถามมาในพันทิปว่านะบ้านที่กรมบังคับคดีเนี่ยนะครับ คือเข้าใจว่าเขาบ้านเขาโดนยึดไปขายทอดตลาด แล้วไม่มีคนประมูลเนี่ย นะ มันจะเกิดอะไรขึ้น นะ หากประมูลครั้งสุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีผู้ประมูลเลย บ้านหลังนั้นจะตกอยู่ในสถานะอย่างไร และผู้อาศัยอยู่ในบ้านนั้นจะอยู่ต่อได้หรือไม่ ขอบคุณครับ นี่คือคำถาม ก็คือ ผู้ถามก็คือบ้านโดนยึดไปขายทอดตลาด นะ พอโดนยึดไปขายทอดตลาดเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะมีกำหนดวันขายทอดประมาณหกนัด นัดแรกสุดเขาจะมีประเมินจากผมจำไม่ได้แล้ว มันมี มันจะมีประเมินสอง สองอันน่ะ บรรทัดที่หนึ่งประเมินจากสถาบันนี้ อันที่สองประเมินจากกรมบังคับคดี อันที่สามจะประเมินจากคณะกรรมการ คือพูดง่ายมันจะมีประเมินสองอัน แล้วอันสุดท้ายคือบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเขาเขียนว่าคณะกรรมการสรุปว่าราคาประเมินเท่าไหร่บรรทัดสุดท้ายเนี่ยคือราคาประเมินเท่าไหร่เนี่ยเขาจะประมูลที่นัดแรกที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคานี้ เช่น ถ้าเขาประเมินมาหนึ่งล้านบาท นัดแรกก็จะเริ่มยกสู้กันที่หนึ่งล้านบาท พอนัดแรกหนึ่งล้านบาทไม่มีคนประมูลสู้อะไรเลย ก็ตกไป มานัดที่สอง นัดที่สองก็จะลดลงเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ เก้าแสน นัดที่สามก็จะเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดที่สี่ก็จะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไปเรื่อยๆ พอนัดที่ห้าไม่มีคนซื้อ นัดที่หกไม่มีคนซื้อ เขาก็จะหาย เขาก็จะยกเลิกไปเลย การขายทอดตลาดของบ้านหลังนี้ แล้วก็จะไปวนกลับมาใหม่ ซึ่งใช้เวลาอีกประมาณปีหนึ่งนะ ถึงจะเอากลับมาขายใหม่ได้ นี่คือขั้นตอนของกรมบังคับคดีจะเป็นประมาณนี้ ผมก็จะสรุปให้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ จาก ถามพันทิป Antonio ตอบให้เนี่ยผมจะมาขยายความแบบนี้แล้วกัน ผมเขียนเป็นเป็นไกด์ไลน์ผมพูดกับเพื่อนๆนะ ก็จะบอกว่าอย่างที่บอกนะ ก็คือพอเขาประมูลนัดแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นัดที่สอง เก้าสิบ แล้วก็นัดที่สาม แปดสิบ แล้วก็เจ็ดสิบ แล้วจะไม่มีต่ำกว่าเจ็ดสิบละ ก็จะเอากลับมาขายใหม่นะ ก็ประมาณหนึ่งปี นะ ทีนี้นะครับ คำถามต่อมาว่าบ้านหลังเนี้ยหลังจากที่มีคนเอาไปประมูล กรมบังคับคดีเอาไปประมูลแล้วเนี่ย แล้วถ้าประมูลไม่มีคนเอาแล้วเนี่ย เจ้าของบ้านไม่ใช่เจ้าของบ้าน ก็คือเจ้าของบ้านนั่นแหละ เจ้าของบ้านที่เป็นลูกหนี้เนี่ยยังอยู่บ้านหลังนี้ได้ต่อไหม คำตอบตอบแบบชัดๆเลย อยู่ได้ อยู่ได้ไปเรื่อยๆ และเดี๋ยวจะมีคำถามต่อมาว่า แล้วจะอยู่ได้ไปถึงเมื่อไหร่ แล้วถ้ามีคนมาซื้อแล้ว เราจะต้องทำยังไง อ่า เดี๋ยวผมจะเล่าไล่เรียงเป็นประเด็นให้ฟังแล้วกันนะ จากคำถามของคนเนี้ยว่าบ้านกรมบังคับคดีถ้าไม่มีคนประมูลเราจะทำยังไง เราจะอยู่ในสถานะนั้น เจ้าของบ้านนั้นไปแบบไหน เลยคืองงๆอยู่แบบกูงงๆอยู่เลย <laughs> บ้านกูขายทอดตลาดไม่มีคนซื้อทำไงต่อไปนะ แต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ไปเรื่อยๆนะครับ นะ อยู่ได้ไปเรื่อยๆ ต่อมามันก็จะมีคำถามว่าทำอย่างไรนะฮะ เมื่อบ้านในกรมที่ประมูลโดยกรมบังคับคดีไม่มีคนซื้อ คำตอบคือคุณไม่ต้องทำอะไร อยู่เฉยๆ อยู่ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณมีญาติพี่น้องที่บอกเฮ้ย เดี๋ยวกูซื้อตัดบ้านให้มึง นะ มึงเป็นหนี้แบงก์อยู่ล้านสามใช่ไหม แบงก์ประเมินมาหนึ่งล้าน เออ กรมบังคับคดีประเมินมาหนึ่งล้าน นัดแรกไม่มีคนเอา นัดสองไม่มีคนเอา นัดสามไม่มีคนเอา นัดสี่ไม่มีคนเอา จากหนึ่งล้าน นัดที่สี่ประมูลที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดแสน ญาติพี่น้องไปซื้อให้ เอาไหม ญาติซื้อตัดให้เลย เจ็ดแสน แล้วมันก็ไปอยู่เหมือนเดิม แล้วกูผ่อนคืนกูแล้วกัน ไอ้นี่ที่มันเป็นหนี้แบงก์ล้านกว่าบาทก็หักส่วนได้ใช้แทน เดี๋ยวแบงก์มันไปตามบี้เอาเอง แต่มันก็เท่ากับซื้อบ้านคืนในราคา เจ็ดแสน เอาเปล่า เดี๋ยวซื้อให้นะ แบบนี้ก็ได้ แต่คุณต้องระวังว่าแบงก์จะไปประมูลสู้กับคุณ ส่วนใหญ่แบงก์จะประมูลสู้กับคุณที่ราคาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีคำถามต่อว่า แล้วทำไมบ้านในกรมบังคับคดี บางครั้งทำไมไม่มีคนประมูล ผมต้องตอบว่าบางครั้งที่ไม่มีคนประมูลเพราะปัจจัยหลายๆอย่าง หนึ่ง มีคนอยู่ในบ้านหลังนั้น เขาก็ไม่กล้าเอา กลัวมีปัญหานะ เคยเห็นไหมมีปัญหาที่ไปยิงเจ้าของบ้านเก่า ไอ้เจ้าของบ้านเก่าไปยิงคนซื้อตาย สอง ราคาอาจจะไม่ดี หรือสาม มันไม่ถูกตาต้องใจคนที่เขาอยากได้ มันตอบไม่ได้ว่า ทำไมถึงไม่มีคนซื้อ อันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ มันมีสาเหตุจากเยอะแยะ แต่บางทีถ้าเกิดเราไปยืนดูบ้านหลังนี้เราจะรู้แล้ว อ๋อ โห บ้านหลังนี้ใครจะซื้อว่าแม่งเข้าไปสลึกเลย หรือบ้านหลังนี้แม่งโห ข้างบ้าน สภาพแวดล้อมแม่งอย่างเน่าเลย อะไรเงี้ย มันมีหลายสาเหตุ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าบ้านที่ไม่มีคนประมูลต้องทำไง ไม่ต้องทำอะไร ลูกหนี้อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ นะครับ ทีนี้มันมีคำถามว่า แล้วถ้าไม่มีคนประมูลเนี่ย เจ้าของบ้านหรือผู้เช่าจะทำยังไง เจ้าของบ้านคือลูกหนี้ แต่ถ้าลูกหนี้บอกว่ากูไม่อยู่แล้วกูปล่อยเช่า จะทำไง ก็เช่าไปเรื่อยๆครับ เช่าไปเรื่อยๆนะ จนกว่านะ จนกว่าจะมีคนมาซื้อบ้านหลังนี้ไปได้นะ ก็ค่อยออก ทีนี้ในพันทิปเนี่ยเขาก็จะมีคนมาคอมเมนต์นะ ต่างๆนะ ผมมาอ่านให้ฟังว่าคอมเมนต์ไหนมีประโยชน์ คอมเมนต์ไหนมั่ว หลายคอมเมนต์จะมั่วนะ อ้าว คอมเมนต์ที่หนึ่งบอกว่า เท่าที่เคยเห็นรอบท้ายๆราคาจะลดลงมาก ธนาคารเจ้าหนี้มักจะประมูลเอง ได้บ้านไปขายต่อ แล้วส่วนต่างที่เหลือก็จะมาตามไล่เบี้ยกับลูกหนี้อ่านะครับ พอธนาคารประมูลได้ก็จะมาตกลงกับลูกหนี้ครับว่าจะต้องย้ายออกเมื่อไหร่ แต่จริงๆไม่มีหรอก ธนาคารประมูลได้มันไม่ค่อยมาคุยกับเจ้าลูกเจ้าหนี้หรอก มันจะมีจดหมายมาทีหลัง นะ เขาบอกว่า ความเห็นที่สามบอกว่าเมื่อมีผู้ประมูลใหม่ ถ้าไม่ย้ายออกก็จะโดนฟ้องขับไล่ ฟังดีนะ ฟังความเห็นที่สามบอกว่าถ้ามีคนมาประมูลบ้านคุณออกไปแล้วเนี่ย แล้วคุณไม่ย้ายออกเขาจะฟ้องขับไล่คุณ อ่า ความเห็นที่สี่เขามาเลยครับ เขาบอกว่า ไม่ใช่นะ ความเห็นที่สามคุณผิดแล้ว ถ้าประมูลจากกรมบังคับคดีสามารถไปขอศาลออกหมายบังคับไล่ได้เลย ไม่ต้องไปฟ้องขับไล่นะ ถ้าไม่ยอมออกก็ไปขอหมายจับได้เลย กระบวนการตรงนี้ใช้เวลาประมาณสามเดือน ความเห็นที่สี่นี้ถูกต้องครับ ใครที่ไปประมูลบ้านจากกรมบังคับคดี แล้วไอ้เจ้าของบ้านเก่ามันไม่ยอมออก คุณไปร้องศาลขอศาลออก อ่า เขาเรียกว่า คำบังคับขับไล่หรือสักอย่างอ่ะแต่เป็นคำสั่งศาลนะให้ให้ออกไม่ต้องฟ้องไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเพราะเขาแก้กฎหมายแล้วเพื่อป้องกันการถูกเตะถ่วงนะคือผู้ง่ายมึงต้องออกนะครับมึงต้องออกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไปประมูลบ้านจากกรมบังคับคดีแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปร้องศาลไม่ต้องไปฟ้องศาลคุณไปขอคำสั่งศาลออกมาได้เลยนะทีนี้เขาบอกว่าถ้ามีคนเจ้าหนี้ยึดไปประมูลแล้วประมูลไม่ได้ไม่ต้องออกเพราะเรายังเป็นเจ้าของโฉนดอันนี้อยู่อ่าอันนี้ถูกต้องอ่ะก็ประมาณนี้แหละอ่ะผมสรุปให้อีกทีแล้วกันถ้าเขายึดทรัพย์ไปขายทอดตลาดแล้วไม่มีคนเอาเลยห้านัดหกนัดผ่านไปเขาจะยกเลิกแล้วเขาจะรอรอบใหม่ เหมือนกับเหมือนกับคุณไปต่อคิวซื้อข้าวอ่ะคุณไปต่อคิวซื้อข้าวพอถึงเวลาจะถึงคิวคิวคิวคุณละคุณปวดท้องไม่ทันไปเข้าห้องน้ำก่อนคุณจะกลับมาต่อแถวใหม่ตรงคิวเดิมไม่ได้แล้วคุณต้องไปต่อหางแถวเหมือนเดิมเหมือนกันครับขายทอดตลาดเอาไปขายทอดบนเอาขึ้นเวทีแล้วเอาขึ้นเวทีแล้วจะไม่มีคนสนใจเอามึงลงจากเวทีแล้วมึงไปรอคิวต่อคิวใหม่เพื่อที่มาขึ้นเวทีใหม่อีกรอบหนึ่งนะใช้เวลาต่อรอบน่าจะประมาณแปดเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านคุณก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นประมาณแปดเดือนสบายใจได้นะครับนะนี่ก็คือช่วงถามพันทิป Antonio ตอบให้